มาคิดดูอีกที ขอสนุกหน่อยดีกว่าว่ะ เฮ้ยแพะ อยากจะเข้ากลุ่มกูชะกูมีข้อเสนออยู่กลุ่มกูได้แต่ว่ามึงต้องพิสูจน์ให้กูเห็นก่อนว่ามึงไม่ได้คือแพ้ ไปขโมยหนังยางจากพวกผู้หญิงแล้วเอามาให้กูฮะ มึงจะหาอะไรแต่ว่าเห็นไหม ขี้ขลาดอย่างนี้ก็ขี้ขลาดอยู่วันยังค่ำมาแล้วไป โอ้ไม่อยากเห็นหน้ามึงโอเคโอเค เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำโอ้โหคนแพ้อยากโชว์ว่ะ ไหนทำให้กูดูดิ เราขอโทษนะ ต้องมีนี่เอามานี่เธอ มาแล้ว เกือบไป นี่เอาคืนมานะ โอ้ไม่ไม่อย่าเรียกว่านะสาวน้อยอันนี้คือชนะเอามาเด็กกระทืบให้มึงเละเลย ครูคะ พวกเธอมันแย่แย่แย่นิสัยไม่ดี <laughs> โอ้รู้สึกดีขึ้นมาเลยวะโอเค กูจะให้มึงเข้ากลุ่มก็ได้ในฐานะคนรับใช้นะ <laughs> ไอ้ทศ โอ้เชี่ยแล้ว กูบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าให้มึงกลับบ้านเร็วๆวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องกลับก่อนแล้วว่ะ ผมต้องกลับเหมือนกันนะปะ เอ้า ลูกมาทำไมตรงนี้น่ะลูกทำไมไม่เข้าบ้าน มันยากนะ การจะทำความดีอ่ะ บางครั้ง เราก็อยากทำให้เขากับ บางครั้ง เราก็อยากจะทำให้เขาทำกับเรา เหมือนกับที่เราทำกับเขา ก็คือทำดีกลับมานั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปหรอก แต่วันนั้นลุงก็บอกแม่ไปว่าที่โรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ลุงบอกแม่แล้ว แม่ก็บอกให้ลุงไป ทำบางสิ่งบางอย่างในวันถัดไป ซึ่งเรื่องนี้ลุงไม่มีทางลืมเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง อย่างนั้นเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำพรุ่งนี้ดูนะครับ ได้จ้ะเด็กดี มาเร็วเข้าบ้านกัน ลูกคงไม่อยากให้ยุงดูดเลือดลูก หมดตัวหรอกใช่ไหม ไม่อะฮะแม่ ถึงเราบอกว่า เราจะทำวันนี้ก็เถอะนะ แต่ทำไมความ รู้สึกกังวลนี่มัน ไม่ยังไงเราต้องทำ ทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น ใช่แล้วใช่แล้ว แต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ว่าหนังยางผึ้งเขาอยู่ไหนกันแน่นะ เออ ผู้โชคดีว่ะเมื่อวานแม่งหลับเป็นตายเลย โหค่อยยังชั่วกูน่ะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไอ้พวกผู้ใหญ่ ถึงได้ชอบกินเหล้าเออกูไม่เข้าใจแม่งดื่มไปแล้วใช้กำลังกูไม่อยากกลับบ้านแล้วว่ะ เชียเอ้ยกูนี่อยากจะอัดหน้าไอ้ป้ากูสักวันว่ะ นี่เราต้องไปค้นโต๊ะ ของไอ้ทศแล้วแต่โต๊ะมันอยู่ไหนอะ ต้องถอดรองเท้ากันปะ โอเคครับเราเป็นเด็กดีไงเราต้องถอดรองเท้าก่อน <laughs> ไอ้ทศไปเรียนหนังสือครับทุกคน ชอ เออพึ่ง นะ นี่เธอต้องการอะไรอีก ที่เธอทำเมื่อวานอะมันยังไม่พออีกเหรอ ไม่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 เรามาดี เราแค่อยากจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวาน เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ฉันไม่เชื่อโกหก แต่ เราพูดความจริงนะ นี่ดูนี่เราเอาหนังยางมาคืน เราขอโทษนะ เราขอโทษนะ ต่อจากนี้เราจะเป็นคนดีแล้ว ยกโทษให้เราด้วยนะ เราจะกลับมาเป็นเพื่อน เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม นะ เราเป็นคนดีแล้ว เธอ เป็นคนดีแล้วงั้นเหรอ ใช่ใช่เราเป็นคนดีแล้ว ไม่ได้ ไม่ดีแล้วใช่ไหม ไม่ไม่เป็นแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนดี แล้วทำไมตอนแรกถึงไม่ดีล่ะ เราอยากมีเพื่อนอะเราเลย ฉันให้อภัยเธอ จริงเหรอ ใช่ แต่ต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นอีกเด็ดขาด แน่นอนเลย เราสัญญา เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีก ไอเด็กคนนั้นคือใคร แล้วเย็นวันนั้น นี่นายคนดีขอบคุณอีกครั้ง เรื่องหนังยางนะ เราก็อยากจะขอบคุณเหมือนกัน เธอไม่ได้อย่างที่พวกเราคิด ไม่เป็นไรหรอก คือเรา ก็คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่เรา ควรจะต้องทำนะ เออ นี่เราอยากจะ เออ นี่ เธออยากจะมาเล่นกับพวกเราไหมล่ะ อ๋อขอบคุณมากๆเลย แต่ว่า เราคิดว่าตอนนี้มันเย็นแล้วอ่ะ ต้องกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เราไม่กล้าเดินกลับ บ้านขึ้นเขาคนเดียวตอนค่ำๆอ่ะ อย่างนั้นหรอ แย่จัง งั้นเรามาเล่นวันหลังนะ พรุ่งนี้เป็นไงตอนเที่ยงไหม ได้เลย กลับบ้านกันเถอะเฮา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วรีบไปไหนล่ะเพื่อน กลับก่อนเนี่ยนะไอ้ขี้แพ้น่ะ มึงช่วยบอกกูได้ ไหม กูอยากรู้ว่าไอ้พวกผู้หญิงอะหนังยางมาจากไหนฮะ กูถามมึงอยู่นะเว้ย อย่างที่กูคิดเอาไว้เลยไอ้ขี้แพ้แม่งก็เป็นไอ้ขี้แพ้อยู่วันยันค่ำ กูเห็นคนแบบมึงแล้ว กูอยากทำอย่างนี้ว่ะ เจ้า มันไม่ควรมายืนอยู่ระดับเดียวกับกู เฮ้ยมึงสองคนอัดมันดิ อัดแม่งจนกว่ามันจะยืนไม่ได้เลย งั้นกูเปิดก่อน เชี่ยโอ้ย ถึงตรงนี้อาจจะมองว่า ทำไมพวกอันธพาลเขาถึงสู้กันเองใช่ไหมล่ะ เพราะว่าลุงน่ะพูดถึงแต่มุมมองที่ลุงเองน่ะเจอมา งั้นเราเล่าถึงมุมมองของเด็กผู้ชายคนนี้ดูบ้าง เด็กคนที่ช่วยลุงวันนั้นไว้ ไอ้คนนี้คือใคร เด็กชายคนนี้ทำความรู้จักกับเด็กผู้หญิงที่นั่งโต๊ะทางซ้ายของเขา เด็กชายคนนั้นเล่นปอกบชนะ แล้วก็ได้หนังยางจากการชนะมาหมดเลย เด็กชายคนนั้น ต่อหนังยางที่เขาได้จากการชนะ ให้เป็นโซ่โดดเชือก เด็กชายคนนั้นเอาหนังยางโดดเชือกที่เขาต่อ มาให้กับเด็กผู้หญิงที่เขาทำความรู้จักตอนนั้น เด็กคนนั้นคือผึ้ง อยากได้รองเท้าคืนใช่ป่ะ ไปคาบมา ฮ่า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  นั่นไงไอเด็กคนนี้คือใครอ่ะ อ่ะตากู มึงตอบโต้สิวะไอ้ขี้แพ้ มึงอยากจะเอาตัวรอดใช่ไหมมึงก็ต้องสู้ มึง หมายความว่ายังไง เฮ้ยมึงฟังกูนะ กูอะโดนกระทืบจมดินแน่ถ้ากูลุยเดี่ยวกับมัน แต่ตอนนี้2-2เรายังมีโอกาสมึงอยากลองเป็นไอ้ขี้แพ้มึงไม่อยาก เป็นไอ้ขี้แพ้ใช่ไหมล่ะ ต้องทำให้มันดูดิว่ามึงไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ ควายเอ้ยมึงคิดจะเอาไอ้ขี้แพ้นี่มา แล้วมันจะช่วยมึงได้หรอวะ มา ฆ่าพวกแม่งเลย เฮ้ย หยุด กล้า เธอทำอะไรเพื่อนอะ ใช่แล้ว ชื่อของเด็กชายคนนั้น คือกล้า เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนดิวะ ใจเย็นพูดจาไม่รู้มึงอะ ใจเย็นก่อนโอเคไหมกูอยู่นี่ เราอยู่นี่นะ นายอยู่นี่งั้นเหรอ ใช่แล้ว เขาคือคนคนเดียว กับที่หนูเจอวันนี้ยังไงล่ะ เขาช่วยลุงวันนั้น เขาช่วยลุงวันนั้น จนถึงวันนี้เลย โอ้ เรารู้สึกดีขึ้นมาเลยแฮะ เล่าถึงเรื่องอดีตแบบนี้ ทำไมกันนะ แต่ก็ขอบคุณที่ฟังนะหนู <laughs> หนูเป็นเหมือนยาตัวน้อยๆให้ลุงเลย โอ้ลืมไปเลย เรายังไม่ตั้งชื่อให้เราเลยนี่ งั้นเอาเป็นยาไหมนะลูกยาเอาไหม <laughs> งั้นก็ชื่อนี้เนาะ คนเริ่มลงน้อยเนาะ คนเริ่มน้อยลงแล้วนะ หนูอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไหม โอเค งั้นมาเลย ตามลงมา ไปหาตังค์ดีกว่าเรา เธอคือ ไม่ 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 จงเซฟเกมของคุณ นี่เป็นตอนจบของตอนที่1 ถ้าหากชอบอย่าลืมกด โอเคครับ เอาละครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับเกม Bangkok Story EP ที่1 ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง ยาวมากเลย อย่าลืมไปกดติดตามได้ใน Steam นะครับ นี่เป็นแค่ demo แต่ก็สนุกมากเลยครับผม ก็เศร้าดีเหมือนกัน น้ำตาซึมเลยแหละ เอาละ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ที่เข้าร่วมสนุกกัน สามารถติดตามได้ที่ทาง YouTube นะครับผม แล้วก็จะเป็นทาง Twitch TV นะครับผม จะมีไฮไลท์ลงอยู่นะครับ เจอกัน สามารถดูได้นะครับ สำหรับนี้ก็ เครดิตขึ้นแล้ว อันนี้เป็นเกมคนไทยนะครับ ทุกคนคิดว่าไงอะ สนุกปะ เนี่ยก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ พอดีเจอเกมนี้ใน TikTok ก็เลยแบบ ลองมาเล่นดีกว่า แต่มันก็แบบ เป็นเกมที่แบบโคตรเศร้าจริงอะ สนุกนะ ว่าไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็ยังรอแบบตัวเต็มอยู่ ราคาเท่าไหร่กันนะ <laughs> เอาละ